วันนี้ครูเล็กจะมาชวนทำขนมปังแอปเปิลค่ะ อยากทำแล้วไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำยีสต์นะคะมาใส่ลงไปในน้ำค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปได้เลย ปล่อยเขาไว้ ห้า นาทีนะคะ ให้เขากินน้ำตาลให้อิ่มค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะได้มีประสิทธิภาพในการทำงานให้เราค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ดูสูตรแล้วนะคะ ตอนนี้ยีสต์ทำงานแล้วค่ะ เราเริ่มจากนำแป้งมาใส่ในโถเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนมผง เกลือ แล้วก็ยีสต์น้ำตาลและน้ำนะคะ ที่เราผสมกันไว้ สุดท้ายก็วิปครีมค่ะ แล้วเราก็จะนำไปใช้เครื่องทำขนมปังนะคะ ตีช่วยตีให้เราค่ะ ตั้งโปรแกรมโดเหมือนเดิมเลยค่ะ ห้า นาทีเราจะเติมเนยลงไปค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานต่อให้ครบ สามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาเชื่อมแอปเปิลกันค่ะ เริ่มโดยการนำแอปเปิลนะคะ ไปหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ แล้วก็เอาน้ำตาลทรายใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ คลุกเคล้าน้ำตาลให้ทั่วแอปเปิลของเราเลย เปลือกเราก็จะใช้ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะให้สีแดงเรื่อๆกับเราด้วยอะค่ะ แล้วเขาก็จะนิ่มไปตอนที่เราเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้พลาสติกแรปค่ะ แรปไว้ แล้วก็นำไปเวฟนะคะ เป็นเวลา แปด นาทีค่ะ เมื่อออกมาจากเวฟนะคะ มันก็จะร้อนมากเลยตอนนี้เราก็ต้องระวังด้วยนะคะ เราก็คนส่วนผสมก่อนค่ะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ แล้วตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ เพื่อเป็นการตัดรสนะคะ มันจะได้ไม่หวานเกิน พอเราคนให้เขาเข้ากันแล้วเราก็จะนำส่วนที่เป็นเนื้อค่ะ เอาขึ้นมาผึ่งไว้ก่อนนะคะ ให้เย็นสนิทค่ะ ตอนนี้สีของแอปเปิลเราก็สวยงามมากเลยค่ะ ได้สีแดงเรื่อยๆมาจากเปลือกด้วยนะคะ พักให้เย็นก่อนนะคะ ก็ได้เวลากับการตีแป้งโดของเราค่ะ เสร็จพอดีเลย แล้วก็นำออกมาจากโถค่ะ แล้วเราก็มานวดต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ใช้วิธีฟาดเอาก็ได้ค่ะ ฟาดกับโต๊ะเลย เนื้อขนมปังนุ่มมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รวบเขาเป็นก้อนเหมือนเดิมค่ะ เอามานวดต่ออีกนิดนึง นุ่มมากเลยอะค่ะ นุ่มและเนียนมาก นี่นะคะ พอใจแล้วเราก็เอาไปพักไว้ค่ะ สี่สิบ นาที ใช้พลาสติกแรปแรปไว้ก่อนเลยค่ะ สี่สิบ นาทีหรือว่าจนกว่าเขาจะขึ้นเป็นสองเท่าก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาทำต่อไปค่ะ ครบเวลาแล้วขึ้นฟูแล้วนะคะ เราก็จะนำออกจากโถเลยค่ะ นุ่มมาก เนื้อขนม เนื้อแป้งโดของเรานุ่มมากค่ะ เราก็จะมานวดนวดเพื่อที่จะไล่อากาศเขานะคะ ไล่อากาศเสร็จแล้วก็มารวบให้เป็นก้อนกลมเหมือนเดิม แล้วเราก็พักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็จะนำเขาออกมา แผ่ให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะ ไล่อากาศด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงเขาให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ตอนนี้เราใช้ไม้คลึงได้เลยค่ะ เพื่อที่เนื้อของขนมจะได้มีขนาดที่เท่ากันเนาะ หนาได้ประมาณกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาแอปเปิลที่เราเชื่อมไว้ค่ะ เอามาวางไว้ข้างหน้าเลย เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ เกลี่ยให้เขาทั่วกันเว้นขอบตรงปลายไว้หน่อยนึงนะคะ เว้นตรงช่วงปลายไว้ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บปลายให้เนื้อเขาติดกันนะคะ ระหว่างที่นวดมานี้เนื้อขนมเราก็จะนิ่มมากเลย เราก็ต้องใช้มือนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มปัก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 ลงไปค่ะ ให้เนื้อของแป้งโดเขาชิดติดกันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็มาเก็บตะเข็บค่ะ เก็บรอยต่อทั้งหมดเลย ด้านหน้าด้านข้างเก็บให้หมดเลยค่ะแล้วเราก็มาจัดทรง ให้เป็นแท่งยาวๆนะคะ จัดทรงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตัดเขาออกเป็นแปดส่วนค่ะ ตัดสี่ ตัดครึ่งก่อน แล้วก็มาตัดทีละครึ่งของครึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้แปดชิ้นค่ะ แล้วเราก็จะนำมา วางเรียงไว้ในพิมพ์ที่มีปล่องตรงกลางนะคะ วางเรียงให้เป็นวงกลมเลยค่ะ อันนี้พิมพ์เราต้องทาเนยด้วยนะคะ เขาจะได้ไม่ติด ส่วนที่เหลือนี่เราก็เอามาใส่ใน ถ้วยค่ะ ถ้วยพิมพ์ขนม จัดทรงไว้ได้เลยค่ะ จัดทรงได้ก่อนอีกรอบนึงนะคะ จากนี้เราก็จะพักเขาไว้ สี่สิบ นาทีค่ะ ให้เนื้อแป้งโดเนี่ยเขา ขึ้นอีกรอบหนึ่งก่อน พัก สี่สิบ นาทีแล้วตอนนี้เราก็เปิดเตาไว้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ เราก็จะใช้ไข่ค่ะ ตีให้เหมือนไข่เจียวเลย แล้วเราก็เอามาทาหน้าขนมค่ะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ เพื่อที่ขนมของเราอบออกมาแล้วจะได้มีสีที่สวยงามค่ะ ชิ้นเล็กก็ทานะคะ ทาครบแล้วเราก็นำเข้าอบค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีเนี่ยเขาก็สุกแล้วล่ะ แต่ว่าเราก็ดูหน้าขนมด้วยเราพอใจให้หน้าเขา สีเข้มแค่ไหนเราก็ได้เลยค่ะ อันนี้ ยี่สิบสี่ นาที ยังร้อนอยู่นะคะ เราก็พักให้อุ่นบนตะแกรงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาออกจากพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ขนมปังแอปเปิลของครูเล็ก สีสันน่าทานค่ะ เดี๋ยวมาดูเนื้อข้างในกันนะคะ เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ พอฉีกออกมาข้างในก็หอมค่ะ ตอนนี้ได้กลิ่นทั้งหอมทั้งนุ่ม รสชาติอร่อยด้วยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ